เราจึงต้องศึกษากฎของไตรลักษณ์ แล้วเราก็จะเห็นเองว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ที่มันมองดูสวยงามอ๋อมันมีผิวหนังห่อหุ้มอยู่นี่พูดอย่างหยาบๆอย่างคร่าวๆมันมีผิวหนังห่อหุ้มอยู่ เป็นเหตุเป็นปัจจัยแล้วก็เผอิญตาโต จมูกสวยปากอิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยมองดูสวยงามแต่พอลอกไอ้ผิวหนังนี่ออกเสีย ขาดไอ้เหตุปัจจัยอันนี้มันก็กลายเป็นสิ่งน่าเกลียดทันทีนี่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างได้ชัดแล้วใจก็จะค่อยซึมซาบในเรื่องของอนัตตา อย่างที่บอกว่าให้ไปพิจารณาสิ่งสกปรกเหมือนอย่างขยะหรืออย่างซากศพต่างๆไม่ว่าซากศพของคนหรือของสัตว์เนี่ยถ้าเราหมั่นศึกษาอันนี้อยู่มากๆเรื่อยๆจิตใจก็ค่อยๆมั่นคง
ครับ
มั่นคงด้วยสติมั่นคงด้วยสมาธิพร้อมกับปัญญาที่จะมองเห็นทะลุไปถึงความเป็นจริงว่าอ๋อมันเป็นเพียงสิ่งสักว่าเท่านั้นเอง แล้วเราก็จะสามารถหักห้ามใจต่อไอ้ผัสสะไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นเสียงไพเราะเพียงใดก็ตามไม่ต้องไปติดเสน่ห์ของมัน เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าต้องการจะควบคุมผัสสะก็คือต้องพัฒนาความเข้าถึงกฎธรรมชาติให้เข้าในใจให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนจิตพร้อมด้วยสติสมาธิและปัญญา
ต้องพิจารณาไตรลักษณ์ก็ไตรลักษณ์นะครับ
ค่ะและอิทัปปัจจยตาไปด้วยในตัว